สวัสดีครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับผม โอเค ไปดูคลิปกันเลย นี่เราจะมาเล่นเกม Free Fire ทุกคนดูนะครับ โหมด จะนับสิบสี่นะครับ แต่ผมกดเริ่มเกมก่อนนะครับผม แล้วก็ต้องรอให้ เข้าเกมก่อนนะครับผม เราก็รอเข้าเกมก่อนนะครับทุกคน น่าจะรออีกไม่นานนะ โอเคครับ เราก็เข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ขอ เล่น ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาพูดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะทุกคน ตอนนี้ผมก็ยิงไม่ถูกเลยนะครับทุกคน พยายามยิงแล้วแต่มันก็ไม่ติดผม ก็กำลังติดตามเขาไปนะ แต่ตอนนี้ผมก็เห็นแล้วแต่ ล้มไปแล้วนะทุกคน ผมก็วิ่งมาตรงนี้ แล้วก็ ดูนะครับ แล้วก็ ผมก็ยิงได้เม็ดเดียวแล้วเขาก็ตายนะครับ ว่ามีคนมา ยิง หรือมาลัด นะครับผม โอเคครับวันนี้ก็ชนะไปหนึ่งตา เป็นเกมที่ หนึ่งที่เราชนะมาครับผมก็ได้ทำการซื้อปืนนี้เลยนะครับ ผมเพราะว่าผมชอบเล่นปืนนี้มากเลยนะครับผม ตอนนี้ผมก็กำลังจะวิ่งไปนะครับ ก็ต้องรอก่อนนะครับทุกคน โอเคครับ ตอนนี้ ผมก็กำลังจะไป นะครับ ผม นี่ยิงมันไม่ติดนะ แต่ผมยิงทางนี้ติด ผมสามารถทันเพราะว่าเขา การไปโคตรไวเลยนะทุกคนเขาวิ่งไป นี่แหละ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ ชุบเพื่อนมาแล้วผมก็พัน ยานะครับผมผมก็ยิงอีกครั้งนะครับ แต่พันพันยายัง ไม่เสร็จเลยนะครับผม แล้วผมก็ได้ทำการวิ่งมาตรงนี้นะครับ และผมก็เพิ่งเห็นว่าตรงนี้เขามานะผมก็เลยยิงไป ผมก็ ยิงแล้วเขาก็ล้มนะครับแล้วผมก็ได้เป็นหนึ่งคิวแล้วนะทุกคน ตอนนี้ครับก็
First blood.
ยิงไปตัวหนึ่งและอีกตัวหนึ่งครับ ล้มไปสองตัวแล้วนะครับผมบอกว่าผม ยิงครับแล้วตอนสุดท้ายนะครับผมแบบคลิปให้ในเต้านะครับ
Double kill.
หัวแตกเลยครับชนะตาที่
Triple kill.
สองนะครับผม โอเคครับตอนนี้ ผมก็กำลังซื้อปืนนะครับ แต่ผมกำลังเลือกปืนนะทุกคนเนี่ยผมทำแบบนี้แบบผมกำลังเลือกปืนไม่ถูกผมก็เลยเลือกปืนนี้ไปเลยเอาไอ้วอลแล้วก็เห็ดนะครับ แล้วก็ต้องวิ่งรอ เวลาให้มันปล่อยเราไปจากนี้นะทุกคน โอเคครับเวลาก็ปล่อยเราไปแล้ว ตอนนี้ผมก็ได้วิ่งวิ่ง มานะทุกคน เพื่อนก็มาคนหนึ่ง นี่ผมเต้นโชว์หน่อยละกันนะครับคือผมตอนนี้ ยังไม่เห็นศัตรูนะครับ เพราะเขายิงจากมุมไกลผมยังไม่เห็นนะ คนวิ่งมาแล้วผมยังไม่ได้ตั้งตัวเลยครับผมก็ยังหาคนไม่เจอนะครับผมกำลัง จะตั้งหลักนะครับคนนี่ครับ นี่ผม อาชิตนี่นะครับตอนนั้นนะ วิ่งตั้งใจขึ้นมาแล้วผมก็เข้าแล้วผมก็ตายเลยนะครับทุกคน นี่มียังเหลือเพื่อนสองคนนะครับทุกคน
First blood.
แล้วผมก็กดเปลี่ยนมาดูเพื่อนอีก ที่หนึ่ง ตอนนี้เพื่อนเราก็ยิงไปคนหนึ่งนี่ครับ ล้มแล้ว นี่เหลืออยู่คนหนึ่งครับทุกคนผมก็เลยกดไลค์ให้ไปเลย มาเยี่ยมมาก
Double kill.
ครับ แล้วเพื่อนคนนี้ก็ล้มนะครับผมก็เปลี่ยนมาที่เพื่อนคนนี้โอเคครับโอ้โหเพื่อน เก่งมากเลยนะครับกับทุกคน
Triple kill.
โอเคครับก็ชนะมาสามตาครับตอนนี้ก็ ใกล้จะหมดยกแล้วนะครับแต่อีก หมดยกสุดท้าย โอเคครับผมก็ซื้อปืนอันนี้แต่มันเงินไม่พอนะทุกคน โอเคครับผมก็ กำลังจะวิ่งไปนะ ต้องรอก่อนนะทุกคน ตอนนี้นะครับผมก็มานั่งอยู่ตรงนี้นะทุกคน ก็จะแอบคนนะ เนี่ยทุกคนผมเกือบตายครับ ก็ดีนะครับคือเพื่อนนายยิงทัน ทำให้เรา ยังไม่ตายครับ ผมก็วิ่งลงไปนะครับ แล้วก็เก็บนี่หัวแตกเลยทุกคนก็ ชนะแล้ว ก็นี่เต้นไปหนึ่งท่ากับเพื่อนนาย โอเคครับผมก็กดออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่คือคนที่ได้ เอ็ม วี พี นะทุกคน นี่ครับบวกหนึ่งดาวโอเคครับผมก็ กดเข้าไปสู่ที่หน้า แรกเหมือนเดิมเลย แล้วก็รับกิจกรรมนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีลาไปก่อนสวัสดีครับ